ตอนนี้อำเภอภูเขียวนะครับฝนตก ช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับบ่ายโมงครึ่ง ฝนตกนะครับ ช่องรองศิลป์ มิตรสมัครถ่ายทอดสด <laughs> ฝนตกให้ พี่น้องได้ชมกัน แล้วน้องภูมิรู้สึกเป็นไงครับฝนตก รู้สึกเป็นไงบ้าง <laughs> ซ่อนตัวซะแล้วน้องภูมิ ซ่อนตัวแล้ว ฝนตกครับฝนตกหนักไหมครับ ดูทีท่าจะยังไม่หยุดง่ายๆนะครับ ช่วงวันอาทิตย์วันนี้ก็ฝนตกหนักเลยทีเดียว
เรื่องความเรื่องเรื่องของ ของ
โอ้โหฟ้าร้อง ฟ้าร้องฝนฝนตกหนัก น้ำจะท่วมภูเขียวหรือเปล่านะครับ น้ำจะท่วมภูเขียวหรือเปล่าครับนี่ ดูท่าทางน้ำจะท่วมภูเขียวนะ ดูด้านโน้นสิตกหนักมากเลยทีเดียวครับ ฝนตกหนักมากครับ บรรยากาศฝนตกอำเภอภูเขียว เอออดูท่าทางอากาศร้อนมากเลยนะครับ ช่วงเช้าๆอากาศร้อน ฝนมันจะตกช่วงบ่าย เพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูฝน แต่ว่าในเขตอำเภอภูเขียวนี่ตกบ่อยมากครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะเมื่อนี้ก็ บรรยากาศฝนตกก็ตกหนักพอได้ครับพี่น้องครับ ให้บรรยากาศให้พี่น้องเบื้องบ้านพี่น้องตกบ่เนาะนะครับจังหวัดอื่นอำเภออื่นตกบ่ อำเภออื่นตกบ่ครับพี่น้องครับบ้านพี่น้องตกบ่แต่ว่าในเขต เมืองภูเขียวนะครับเมื่อนี้ฝนตกหนักพอได้ครับพี่น้องครับ ฝนตกหนักพอได้ครับคุณนี่ครับฝนตกหนัก นี่เบื้องบรรยากาศฝนตกหนักและที่เราเราจากที่นี่ครับพี่น้องครับ ถ่ายบรรยากาศ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชม หนึ่งคนนะครับหนึ่งคน พี่น้องเขาเบิ่งยี่สิบหกคนแล้วครับยี่สิบหกคนครับ ยี่สิบหกคนครับพี่น้องครับยี่สิบหกคน นะครับเข้ามาชมนะครับน้องภูมิกับแม่น้องภูมิครับนั่งดูฝนตกบรรยากาศช่วง บ่ายโมงครึ่งนะครับ พี่น้อง ขอบคุณอะไรนะครับที่เข้ามาชม บรรยากาศนะครับพี่น้องวันนี้ครับเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ฝนตกโดนซ้ำใด ขอบคุณยี่สิบสี่ พี่น้องครับดูพายุฝนนะครับพายุฝนเออเออเออเน็ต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  โอ้โหวิ่งหนีวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีไปไหนน้อนู่นหลบกล้องอยู่เรื่อยเลยน้องภูมิ อ่ะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับพี่น้องครับ กลับบ้านพี่น้องตกบ่น้อบ้านพี่น้องตกบ่ บ้านพี่น้องตกบ่น้อครับ แต่บ้านของ น้องภูมิตกครับบ้านของน้องภูมิตก อืมตกย่างแห้งเลยมื้อนี้ อยู่จังหวัดชัยภูมิอำเภอภูเขียวครับมื้อนี้ฝนตกหนักเลยนะครับ อยู่ในอำเภอภูเขียวครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมมาเบิ่งเด้อนะครับ โอ้โห ฟ้าฮ้องอย่างจังเลยครับพี่น้อง ฟ้าร้องอย่างจังเลยครับพี่น้องครับน้องภูมิกลัวไหมกลัวไหม
กลัวเลยวิ่งไปวิ่งมา
กลัววิ่งวิ่งไปวิ่งมาโอ้ยเนาะ เป็นไงครับฝนตก
เย็นสบาย
เย็นสบายเนาะ อากาศบรรยากาศเย็นสบายครับสำหรับวันนี้ ตอนคืนคงจะนอนสบายละวันนี้ ว่าช่วงเช้าๆนี่ท่าทาง อากาศร้อนพอได้นะ อากาศร้อนพอได้ ช่วงบ่ายๆฝนตกเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศฝนตก ให้ชมครับพี่น้องครับ อืม โอ้เสียงเสียงฝน สังกะสีอะไรเปิดอยู่ทั้งนั้น นี่บรรยากาศฝนตกหนักเลยเดียว สวัสดีครับสวัสดีคนรอไง สวัสดีครับคนรอ ไงจะใครล่ะโอ้อ้าวขอบคุณครับที่เขามาชมครับ ใครอะไรทักทายกันครับ ทักทายครับทักทายครับทักทายกันครับครับบรรยากาศครับพี่น้องครับ นี่บ้านพี่น้องตกวะเนาะเนาะ บ้านพี่น้องตกปะครับบ้านพี่น้องตกปะ อำเภอภูเขียวตกครับอำเภอภูเขียวตกครับ อำเภอภูเขียวตกครับวันนี้ครับ อำเภอภูเขียวตกเลย ฟ้าฟ้ามืดมัวดินเลย ฟ้ามืดมัวดินเลย <laughs> ฝนตก ขอบคุณสามสิบห้าคนครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาทักทาย นานๆมาทักทายกันนะครับ นอกเหนือจากเปิดเพลงให้ฟังแล้ว แต่มื้อนี้เห็นบรรยากาศฝนตกก็เลย ให้บรรยากาศให้เบิ่งว่าน้ำจะท่วมภูเขียวว่ามื้อนี้ ดูท่าทางฝนตกหนักเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับ เป็นไงครับ <laughs>
ถ่ายถ่ายถ่าย
น้องภูมิก็ไลฟ์สดเหมือนกัน น้องภูมิก็ไลฟ์สดเอาเอาไลฟ์สดยังไงเอาทำไงไลฟ์สดเอา เอาไลฟ์สดเอาลองดู เอาไลฟ์สดเอาน้องภูมิก็ไลฟ์สดเหมือนกัน พ่อน้องภูมิก็ไลฟ์สดเหมือนกัน โอ้รถก็วิ่งมาเยอะเหมือนกัน โอ้โห ตกใจหมดเลย รถก็วิ่งไปวิ่งมาเสียงดัง
อ้าวอย่าพูดอย่าพูด
อะไรครับ โอ้น้องภูมิไลฟ์สดน้องภูมิไลฟ์สด น้องภูมิไลฟ์สด โอ้ถ่ายวิดีโอ จะลงช่องตัวเองไม่ใช่เหรอ
ชอบเลย
ลงช่องตัวเองไม่ใช่เหรอ ลงช่องตัวเอง ครับตอนนี้น้องภูมิกำลัง มีช่องของตัวเองเลยนั่นน่ะ น้องช่อง ช่องน้องภูมิช่องอะไร ภูมิจิใช่ไหมชื่อว่าภูมิจิช่อง YouTube น้องภูมิ เออ ภูมิจิ Channel
อ๋อถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปไป
ถ่าย
ถ่ายคลิปไป เอาชมบรรยากาศไปเลยครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาชมมาเบิ่งครับพี่น้องครับทักทายกันเข้ามา สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับฝนตกหนักเลยทีเดียวนะครับอำเภอภูเขียว ครับ รถขนหินก็ เขาก็ทำถนนหนทางอยู่ครับ งานขุดลอกก็ทำอยู่ ทำตากฝนเลยทีเดียวนะครับ ค่อยลงแล้วครับ <laughs> ค่อยลงแล้ว
ลืมไป ถ่าย
อืม
เออ ถ่ายไปดี
เอาถ่ายดีลูกถ่ายดี ถ่ายดีๆถ่ายเสร็จแล้วถ่ายไวจังไหมฮะ
ถ่ายเสร็จแล้ว ถ่ายยังไว
อืมอืม
เริ่ม
อ่ะ
เริ่มจะเริ่มเบาลงละ
เป็นไงฮะเริ่มเบาแล้ว
เริ่มเบาลงละ
เริ่มเบาแล้วนะ
เริ่มเบาละ
ฝนเริ่มเบาแล้วครับพี่น้องครับ
ดีขึ้นละ
ถ่ายทอดบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ โอ้ยนานๆมาถ่ายทอดให้ ดูรถขนหินครับ รถขนหินจะมาเขาจะมาเฮ็ดทางอยู่ตรงเนี่ยลง ยึดเส้นทางหน้าบ้านนี่แหละครับพี่น้องเขาเฮ็ดทางยังบ่ทันเสร็จ เขากำลังเฮ็ดทางอยู่ครับตอนนี้เขากำลังเฮ็ดทางขุดลอกใส่ท่อน้ำ รู้สึกว่าท่อประปาก็บ่ไหลครับน้ำมื้อนี้ท่อแตก เบาลงแล้วครับเบาลงแล้วครับเบาลงแล้วนะครับ บรรยากาศเย็นสดชื่นดีครับพี่น้องครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ
ถัดไป น้ำเขา ลุงใช้ก็มาแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เรา ได้แล้วนะรอหรอก
เหรอ
ไหนเปิดดูดิ
ไหนไหน ไหนน้องภูมิไหนไหนช่องน้องภูมิไหน ไหนดูช่องน้องภูมิ
นี่
อ๋อนี่ช่องน้องภูมิครับ
นี่กำลัง
ภูมิจี Channel ครับ
ดาวน์โหลดคลิปนี่
อ๋อดาวน์โหลดคลิปได้ครับดูช่องน้องภูมิได้นะครับ มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองด้วยนะครับน้องภูมิ นี่
โอ้ทานเสร็จฝนหยุดพอดีเลย
ฝนก็หยุดพอดีครับ
หยุดแล้วน่ะฝน
ขอบคุณที่เข้ามาชมครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ โอ้เสียงฟ้าร้องฟ้าร้องเราขอเราขอยุตินะครับฟ้าร้องดังมาก <laughs> เรามาซ่อนในบ้านดีกว่า
บ้านตัว
เรามาซ่อนในบ้านดีกว่าครับสนุกสนานร่าเริงบันเทิงกิจ <laughs> โอ้ซ่อนตัวเลยครับพี่หลวงผมฟ้าร้องย่างจังนะครับโอ้โห ฟ้าร้องย่างจังนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม
หลายตัวเลย
มาดูแล้วมาดูมาดู
ฮะ
มีคนเบิ่งเจ้าปะน่ะ
อ๋อ อ๋อน้องภูมิ
เบิ้ ง
น้องภูมิทำช่องตัวเองนะครับ
ไว้ม่วงเอ๊ะ ไฟตก